ตัวอย่างของความสุข จากการท่องเที่ยวทะเลพร้อมครอบครัวในวันหยุดสุดสัปดาห์ หรือบางท่านอาจจะยังไม่มีครอบครัวก็อาจท่องเที่ยวคนเดียวก็สามารถวางแผนให้มีความสุขกับการท่องเที่ยว ในวันหยุดสุดสัปดาห์ได้ครับ แต่อันนี้เป็นตัวอย่างที่ผมยกมา จากตัวอย่างของผมนะครับ ครั้งนี้เป็นการ วางแผนที่ผมจะไปเที่ยวภูเก็ต นะครับเป็นการไปท่องเที่ยวภูเก็ตเมื่อ เข้าพรรษาเมื่อปีที่แล้วเมื่อปีที่แล้วครับ เดือนเมษาประมาณเข้าพรรษาปีที่แล้วครับยังไม่เกิดโควิดเนาะ ตอนนั้นเนี่ยก็วางแผนว่าเฮ้ยเราอยากพาครอบครัวไปมีความสุข เราอยู่บ้านขาค้าขายเนาะไม่ได้ไปไหนเลยไม่ได้ไปไหนเลยวันหยุดคราวนี้อยากอยากไป อ่าเราก็ต้องวางแผนก็ตกตกลงกับคุณตุ๊กนะครับมาดามตุ๊กบอกว่ามาเรามาวางแผนกันวางแผนยังไงดีเราจะไปที่ไหน นะครับ แผนขั้นตอนแผนการก็ถูกวางขึ้นครับ ว่าเราจะไปภูเก็ต นะครับถ้าเราขับรถไปเราก็จะเสียเวลามากนะครับถ้างั้นเราจะไม่นะขับรถไปเราก็ต้องวางแผนว่าวันหยุดเราจะหยุดสามวัน นะเราก็เราก็วางแผนสำหรับสามวันเนาะว่า ถ้าขับรถไปมันจะเสียเวลาทั้งไปทั้งกลับก็สองวันแล้วเนาะ นั้นเราก็เลยต้องนั่งเครื่องไปเราก็วางแผนว่าเอ้ยเราจะไปเครื่องไฟไหน อย่างไรไปเครื่องบินสายการบินไหนเพื่อไปภูเก็ตนะครับให้เกิดความปลอดภัย แล้วเราก็วางแผนว่าหลังจากเรา ขึ้นเครื่องเสร็จแล้วเราไปถึงแล้วเราจะเดินทางอย่างไรเพราะเราไม่ได้นำรถไปด้วยเราก็ต้องเช่ารถนะครับเราก็วางแผนว่าเราจะเช่ารถอย่างไรเช่าจาก อ ของใครนะครับ เสร็จแล้วเราก็เช่ารถจากสนามบินเราก็วางแผนว่าเราลงสนามบินเสร็จเราก็เช่ารถจากสนามบินเลยครับสามวัน เราจะเช่ารถสามวันครับโรงแรมเราก็ต้องวางแผนว่าเราจะไปพักที่โรงแรมไหน นะครับนานๆเราจะหยุดวันหยุดสุดสัปดาห์เราหลายๆวันทีเราก็ต้องพักโรงแรมให้มัน สวยงามนิดนึงเนาะอ่าเราก็วางแผนของเราครับ เมื่อเราวางแผนเสร็จเราจะไปเที่ยวไหนบ้างเราก็ search Google เลยครับว่ามีสถานที่เที่ยวที่ไหนบ้าง นะครับเราก็ search Google แล้วเราก็ mark ไว้เลยแล้วก็เราก็วางแผนว่าวันแรกหลังจากเราเดินทางไปถึงเราเช่ารถ พอเช่ารถเสร็จเราก็ไปเช็คอินโรงแรมที่เราจองพอเช็คอินเสร็จนะครับเราเราก็จะไปเที่ยวไหนต่อตามเวลาเลยครับเพราะว่ามันก็จะมีภูเก็ตแฟนตาซีมีวัดฉลองใช่ไหมครับมีสถานที่ต่างๆในภูเก็ตสถานที่เที่ยวมากมายเราก็ mark ไว้ในวันแรกเพราะว่าเราเดินทางก็ครึ่งวันแล้วเนาะ เราก็ mark ไว้ในวันแรกว่าเราจะไปอีกหนึ่งที่นะครับที่ไหนนะครับเราก็วางแผนไว้ว่าวันแรกเราจะไป ภูเก็ตแฟนตาซีก่อน นะครับมันก็จะมีรอบตอนกี่โมงเราก็เช็คเวลาไว้ทั้งหมดเลยครับ มีรอบตอนหนึ่งทุ่มห้าโมงเย็นเราอาจจะไม่ทันเพราะเราต้องทานข้าวนะครับเราต้องทานข้าวก่อนแล้วเราก็ mark ไว้ว่าเราจะเข้าไปดูภูเก็ตแฟนตาซีตอนหนึ่งทุ่ม นะแล้วเราก็หลังจากนั้นเราก็กลับมาพักโรงแรมอีกวันหนึ่งเราจะไปเที่ยวไหนบ้างเราก็จะเราจะมีเวลาว่างทั้งวันซึ่งแน่นอนครับเราก็ต้องไปหาดทะเลก่อนมาเที่ยวภูเก็ตก็ต้องไปทะเลใช่ไหมครับเราก็จะต้องไปทะเลหาดไหนที่เขาว่าสวยเราก็ mark ไว้แล้วพอไปทะเลเสร็จครึ่งวันทานข้าวเสร็จเราก็ต้องไปวัดนะไปเที่ยววัดวัดไหนดังสุดก็ต้องเป็นวัดท่าฉลองเนาะวัดฉลองใช่ไหมครับ แล้วเราก็วางว่าเย็นเราจะทานข้าวที่ไหนหลังจากนั้นตอนกลางคืนเราก็จะไปเที่ยวไหนต่อนะครับมีมีรายการโชว์อะไรให้ดูต่อนะครับแล้วเราก็วางแผนเสร็จวันที่สองวันที่สามเราก็ต้องเป็นวันเดินทางกลับ ใช่ไหมครับเราก็ต้อง book flight บินตอนเย็นเลยครับเพราะเราจะเที่ยวทั้งวัน นะเราจะใช้เวลาให้คุ้มเพราะฉะนั้นเราก็ flight บินตอนเย็นมี flight กี่โมงนะเราก็ book ไว้ว่าเราจะกลับสี่โมงเย็นเนาะอ่าระหว่างเช้าถึงเย็นเราจะไปไหนบ้างเราก็เราก็ วางแผนจนเสร็จครับ เมื่อวางแผนเสร็จ เราสองคนก็มาสร้างภาพจินตนาการกัน ผมกับมาดามตุ๊กก็สร้างภาพจินตนาการกันว่าทริปนี้ช่างสวยงามทริปนี้โอ้มันช่าง ดื่มด่ำนะครับทุกคนจะมีความสุขขนาดไหนนะครับแค่จินตนาการเฉยๆเนี่ยนะครับความสุขมันก็เกิดแล้วนะครับระหว่างระหว่างทางที่มันจะไปถึงความสำเร็จเนี่ยนะครับ ก่อนที่เราจะลงมือทำเนี่ยนะ แค่เราจินตนาการเนี่ยมันก็ทำให้ผมกับมาดามตุ๊กเนี่ยมีความสุขมากแล้วนะครับว่าโอ้ครอบครัวเรามันจะ อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับเมื่อเราสร้างภาพเสร็จ จริงๆแล้วเนี่ย เราถือว่าเรา ประสบความสำเร็จกับการวางแผนครั้งนี้แล้วนะครับแค่สร้างภาพจินตนาการเนี่ยเราก็สำเร็จกับความสุขแล้วนะเราสัมผัสถึงความสุขนั้นแล้ว ใช่ไหมครับ ใช่เลยเมื่อเรา ได้ความสุขจากตรงนั้นเสร็จเราก็กำหนดกรอบเวลาลงไปเลยครับ ตามขั้นตอนวางแผนที่เราวางไว้ครับกำหนดเวลาแล้วเราก็จองแล้วเราก็เริ่มลงมือทำบุ๊กตั๋วเครื่องบินโทรจองรถแล้วก็บุ๊กโรงแรมนะครับต่างๆปึ๊บเมื่อเรากำหนดกรอบเวลาเสร็จถึงวันที่เรากำหนดไว้ เราก็ลงมือทำครับ ลงมือทำด้วยการอะไรครับ เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า คนละหนึ่งกระเป๋าครับวันนั้นมีทั้งหมดสี่กระเป๋าของใครของมันครับ แล้วเราก็ เราก็ไปสนามบิน แล้วเราก็ take flight บินทุกอย่างก็เป็นไปตาม step ที่เราวางทุกขั้นตอนครับ งานเที่ยวครั้งนั้นไม่มีอุปสรรคใดๆเลยครับแม้กระทั่งฝนก็ไม่มีตกเลยนะครับ เอ่อเขาเรียกว่าทุกอย่างเป็นใจมากเลยครับ ทุกท่านน่าจะจินตนาการเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากเราขึ้นเครื่องครับ ความสุข ต่างประเดประดังเข้ามาครับ แม้กระทั่งบรรยากาศของการอยู่บนเครื่องบินครับทุกคนก็ต่างแบบว่าโอ้ไม่ได้ขึ้นมานานแล้วเนาะไม่ได้ไปเที่ยวไหนมาตั้งนานแล้วเนาะอะไรเงี้ยโอ้แค่นั่งเครื่องบินก็มีความสุขแล้วครับเพราะว่าเราไปกันเป็นครอบครัวเนาะเราไปกันครบเลยนะครับไปถึงเราก็ไปจับรถที่เราเช่าแล้วก็ขับรถกันไปนะครับบรรยากาศของภูเก็ตนะครับท้องฟ้าสวยงามมากครับท้องฟ้าสวยงามมากเราไม่เปิดแอร์เลยครับเราเปิดกระจกครับเพราะว่าอากาศที่โฟเข้ามาโอ้โหมันช่างสะอาดบริสุทธิ์ ท้องฟ้าสวยงามบรรยากาศ ของภูเก็ตนะครับมันจะไม่เหมือนกับบรรยากาศทั่วๆไปครับสิ่งแวดล้อมต้นไม้ริมทางแม้กระทั่งชายหาดวิวทิวทัศน์ที่สวยงามครับสร้างความสุขได้ตลอดทริปการเดินทางในครั้งนั้นครับ นี่ก็คือความสุขที่เกิดขึ้นจากการที่เราสร้างเองครับ เราสามารถสร้างความสุขได้ด้วยสี่ขั้นตอนครับ เราสามารถสร้างความสุขได้ด้วยสี่ขั้นตอนครับเพราะฉะนั้นทุกท่าน อย่าปล่อยให้ความทุกข์ท้อใจมาทำลายชีวิตของทุกๆท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์จากโควิดความทุกข์จากสถานการณ์ตอนนี้ที่มันเกิดขึ้นค่อนข้างรุนแรงกับทุกๆคนนะครับปฏิเสธไม่ได้ครับทุกคนต่างได้รับผลกระทบในครั้งนี้นะครับ อย่าปล่อยให้มันมาทำลายชีวิตของเราครับ เราคิดใหม่ เราทำใหม่ เพื่อเริ่มต้นสร้างชีวิตที่ดีและมีความสุขได้ด้วยตัวของเราเองครับด้วยสี่ขั้นตอน
ขอบคุณมากค่ะ มีใครปิ๊งแวบอะไรอยากจะแชร์บ้างไหมคะ เดี๋ยวเราให้สักสองสองท่านค่ะ จากที่ฟังแล้วมีใครเห็น ปิ๊งขึ้นมาบ้าง เอ๊ะ ฉันก็มีความสุขของฉันนะ ณ โมเมนต์ต่างๆ ในอดีตที่ที่ผ่านมา มีใครอยากจะเล่าอยากจะแชร์ให้ฟังไหมคะ
มีใครอยากแชร์ความสุขที่เกิดขึ้นที่แบบมันยังมันยังถูกบันทึกไว้ในความทรงจำไม่รู้ลืมอะครับมันมีครับทุกท่านต่างมีความสุขเนี้ย
อ่า อ่า อาจจะเอาแค่
มีใครอยากจะแชร์บ้างไหมครับขอสักสามท่าน
อาจจะเอามาแมท แมทกับสองขั้นตอนแรกก็ได้ เอาแค่มโนภาพเอาไว้ก็ได้ค่ะ
เอา แล้วลองลองเอามาแมทครับเอามาแมทกับ ขั้นตอนสี่ขั้นตอนของการสร้างความสุขครับ ลองเอามาแมทดูครับเชิญครับ
ค่ะ ฝนก็ วางแผนไว้ว่าเดี๋ยวโควิดหมดจะเข้าไปหาขนมอร่อยๆในกรุงเทพค่ะ
ความสุขจากการทานใช่ไหมคะ
<laughs>
ใช่ค่ะมีร้านขนมร้านอาหารที่แบบอร่อยอร่อยขึ้นชื่อร้านเก่าแก่แถวน่าจะเป็น เสาชิงช้ามั้งคะเห็นในที่วางไว้นะคะว่าจะไปลองทานดูสักสองสามร้านกับน้องๆนัดกันไว้แล้วค่ะ
อ๋อดีครับดีครับ
อ๋อคุณคุณฝนเยี่ยมมากเพราะว่าความสุขของคุณฝนหาได้ง่ายมากกับการทานดีมากเลยค่ะ ขอบคุณมากที่แชร์นะคะ ขออีกสักหนึ่งท่านค่ะ มีอีกไหมเอ่ย ความสุขง่ายๆจากที่ไหนบ้างดีคะ เอ่ย
เชิญครับ
ค่ะหนูค่ะอาจารย์ หนู
เชิญครับ
ค่ะ
หนูหนูไปที่ เขื่อนลำตะคองนะคะวังน้ำเขียวนะคะตอนนั้นตอนนั้นยังไม่มีโควิดแล้วแบบมันก็เย็นมากก็ ตอนนี้ห้องห้อง ห้องพักมันเต็มหมดแล้วค่ะอาจารย์ก็เลยแบบทำไงกันดีล่ะก็ต้องนอนเต็นท์เนาะ แต่นี้นอนเต็นท์ก็แบบ มันเย็นอากาศมันเย็นมากเลยแล้วแบบ ประทับใจอะค่ะอาจารย์แบบหืมเป็นเป็นอะไรที่แบบสุดยอดนะคะวังน้ำเขียวอะค่ะประทับใจมาก ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ฟังก็
อ๋อ
พอปีใหม่ทุกๆปีอะค่ะเราก็จะไปที่นั่นกันนะคะ
คือวางแผนว่าไปไปพักที่นั่น
เราไปที่นั่นกันทุกปี
แต่นอกแผนนิดนึงตรงที่ว่าที่พักเต็ม
ค่ะ ที่พักเต็มค่ะค่ะที่พักเต็ม
ใช่ไหม แต่
คือคือ plan อะไปไป ไปวังน้ำเขียวแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ระบุว่าจะต้องเป็นห้องพักอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆก็อยากนอนเต็นท์นะคะจริงๆใจจริงๆอยากนอนเต็นท์ค่ะอยากอยากดูว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงเนอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบพอตกกลางคืนเราก็จะได้ยินเสียง
อืม
ต้นไม้มันสีกันนะคะมันสีกันทั้งคืนเลยเราแบบธรรมชาติมากค่ะอาจารย์ ก็ประทับใจจริงๆอยากให้เพื่อนๆไปไปเที่ยว
อืม
ครับ บางครั้งกับธรรมชาตินะครับ
<laughs> ค่ะ
กับธรรมชาติก็สามารถสร้างความสุขให้เราได้นะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
เสียงลมพัดอะไรเงี้ยใช่
ต้นไม้มันสีกันเหมือนแบบเหมือนฝนตกเลยอาจารย์เนี่ยเอ๊ะฝนตกหรือเปล่านะอ้าวไม่ใช่สิใบไม้มันสีกันจุ๊กจิ๊กจุ๊กเจ๊กแบบเราน้องหมาไปด้วยอะค่ะแบบหนูว่ามีความสุขมากเลยอาจารย์
ครับ ครับ
ชอบชอบ
ครับ จริง ๆ แล้วความสุขเนี่ยมันสามารถสร้างได้จาก รอบ ๆ ตัวเราเลยนะครับ เราหามันได้นะ
ค่ะ
เพียงแค่ว่าบางท่านเนี่ยอยู่กับความทุกข์มากเกินไป จนลืมไปว่ารอบ ๆ ตัวเราเนี่ยมีความสุขที่รอเราสัมผัสอยู่ในทุกอณูของรอบตัวเราเลยนะครับ ลอง ลองมองหาดูครับ มองซ้ายมองขวาลองหาดูครับ มันอยู่ข้าง ๆ เราเนี่ยแหละครับ เพียงแค่ว่าเราจะหาเจอไหมครับผม
<laughs> อาจารย์คะเดี๋ยววันเกิดลูกชายปีนี้ขอลอกเลียนแบบเค้กนะคะว่าจะ
ขอบคุณครับ อ๋อได้
ได้
ไปทำแบบที่อาจารย์
เลยได้
เลย
บอก
เลยครับ
นะคะ
ได้เลย
<chuckles> ได้เลยครับ
<laughs> ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ค่ะอาจารย์
ค่ะ
<chuckles>
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ